หมู่เก้านะ
บ้านพะเนาบ่ หมู่เก้า ฮะ เอาท่อนิ้วกันบ่ เอา ไอ้ตอบรับผิดชอบท่อนิ้วผมเอาท่อสาม เอาท่อนิ้วก่อนเอาท่อนิ้วก่อน3 2 1ไปครับท่อนิ้ว ไป3 2 1ไป บ่เขาครับ ไปท่อนิ้ว ขอบคุณขอบคุณแล้วบ่ ขอเวลา2 นาทีให้พูดคุยกันครับ บ่ไฟบางน้อยตกพอดีบ่สวนดอกบ่สวนดอกลูกพี่ให้ละ ผู้เก้าครับโชคดี3 2 1ไป เบาได้เบาเนาะ พันลูกพัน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 โอ้นั่น เล็งแล้วก็ไปเล็งนานะครับเล็งแต่ไปกินแล้วก็ไปเล็งนาอีกมันต้องเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ ล็อกแล้วล็อกแล้ว ล็อกแล้วเด้อ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ใจเย็นๆเย็นๆพ่อ อ่ะ เอวังก็มีปากการชนี10 คะแนนเพื่อให้พี่น้อง ได้คุยกันนะครับบรรยากาศแบบนี้สบายใจได้นะครับ ผมจะมาแล้ว2 1ไป ต้อนรับผ้าป่าสามัคคีครับ จากฝั่งทางอำเภอเมืองนะครับเทพผู้เบา ผ้าป่าสามัคคีกองใหญ่มากๆ เช็คเบิ้ง คุยกันเบิ้ง หมูเจ้าเป็นคนซอง ล็อกแล้วเด้อ ล็อกแล้วนะครับ เอตองสี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้เห็นน้ำกันขอให้พี่น้องบ้านขยุงจงโชคดี3 2 1ไป อย่านะสม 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 ไปสมป้า <laughs> อีเกียขาวนะครับบ่แม่นพิราบเด้อ อีเกียขาวครับ แน่อากาศแบบนี้มันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เด้อ เบิ่งให้ดีเบิ่งให้ดี อากาศแบบนี้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้เด้อ เป็นร้อยแล้วบ่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน มันจะโทรมาถามอีก มันเป็น อากาศนะครับมันเป็นในช่วงอากาศของไฟโบราณมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ละ โอ้ อยู่ได้เยอะ ถ้าความหัวไปนี่ได้400แท้แน่นอน
240ผ่านไปครับ
ได้ บายมากนะครับ เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันครับถ้าอยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้ นุ่มนิ่มนุ่มนวลเหลือเกิน อากาศ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ตอนนี้เป็นพี่น้องป่วยฉุกเฉินนะครับ รถทะเบียน เป็นนิสสัน
400ผ่านไปครับ400ผ่าน
อยู่จังไดให้เขาจอดขวางทาง ว่ากันเบิ่งเลยว่า
420ผ่านไป ยังทำเวลาครับ ทำเวลาตามลงมา ตึง430น้องเพลิน75 85โชคดีครับ ถอยออกถอยออก3 2 1ไป โอ้ งามจ้างแล้วว่า20บัง ตอนนี้เกือบ50 60แล้วบ่
อาจจะจมบักลาบักข้ามหมอนจูจะจม เอาจมมันยังนี่จมมันยังเกิดขึ้นมาบักลาบักข้ามหมอนจู
ครับ เพราะว่าบุญบ้านเนี่ยละ มันสำบันเจ้าของนะเอานมตัวไหลครับ เบิ่งกันที่องศากับตัวเลขครับ องศากับตัวเลข บางต่อเป็นเจ้าภาพ หัวเป็นฐานครับ ลุงจุดระบอจุดเบิดระบอ
ยังกำลังลงทะเบียนอยู่ รับเพิ่มอีกบ้องหนึ่งบ้องหนึ่ง เอาไปถามกรรมการจะ
ไปครับไป ไป ขยับเลยครับขยับ ต่อไปแจ้งมาเลย2 1ไป
แมนบ่ได้
อยู่ลึก หลับทางหมุนครับแต่ก็ยืดตัวได้นะครับ ว่า มันก็เป็นรูปลักษณ์แบบนี้มันจะเสียอีกหรือเปล่า บ่ได้เงินเด้อ ล่างป้า มง มง
ถึงแล้วมัน11อยู่ไสนอ
มงบ่มา มงไปใส่มงยังมีชีวิตมาเลยครับคู่กันมาเลยตากองอิสระแนมนะครับ นั่น เป็นไปได้นะครับ เฮ้อผมบอกแล้ว
หางขาด 200พอดีครับพี่น้อง200พอดี
3 2 1ไป วางเต็มลำเนี่ยเต็มลำเลยนะครับ เบา ถึงเบามากๆนะ270ผ่านไปครับ ครับ นี่พี่น้องมึง ว่า ปลาอยู่ข้างสูงนี่จะลงช่องเลย ครับ มันถอดกล่องบ่ได้เข้าที่3
หมู่หนึ่งครับพี่น้อง
2 1ไป คือหัวแทบ เอา บังต่อไปแจ้งมา บังต่อไปของไผ่ อีหยังตัวข่อยว่าบังไฟ20 บาทดู ต่อไปครับแจ้งมาครับแจ้งมา หมู่16ครับหมู่16บ้านเด้อ เป๊ะ145พร้อมเข้าที่
หมู่16ครับพี่น้องครับ
3 2 1ไป ไป ความเขา ว่า บั้งไฟค่ายนี่มันมาจะใส่วะ บ้านขยับบ่มีค่ายบั้งไฟเด้ มันแมนบ่บักขยับมีค่ายบั้งไฟขึ้นสูงปัน ล่างป้า ล่างออก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำงานลูกทำงาน เฮ้ย เฮ้ย เข่าบ่ได้ เฮ้ย ยกลุก
ทีมงานกระต่ายทองครับพี่น้องครับ
กระต่ายทองครับพร้อมเข้าดี3 2 1ไป ครับลงไปต่อ3มา ปีหน้าค่าโต10,000เด้อ แต่ที่จ้างผมมัน ก็แล้วแต่ เป็นบั้งไฟที่บินสูงพอประมาณนะครับ
ให้ปล่อยทอ3ก่อน
ครับผมรับทราบแล้วผมมาแจ้งผมแล้ว
ฝากประชาสัมพันธ์ถึง กรรมการจับเวลาด้วยเนาะ
ครับผม
แจ้งมานะครับผมแจ้งมาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบ
อ่ะ แล้วแต่มุเจ้าสีกันนอกบ้าน บังต่อไปครับ เบา นี่ลงช่องพอดีนะครับบ่ต้องขยับเลยนี่คอยบ่ต้องขยับเรานี่ พี่น้องมึงไปไม่แง่งนะครับจากตำแหน่งผมนี่ สบายมากครับ ยังทำเวลาครับ ลดลำต่ำลงมา ครับ365ลงไว้ต่อสองเดี๋ยวผู้สวนไหนนะครับ
สองคน หมู่สองบ้านก็เราครับพี่น้องครับ
3 2 1ไป ไปครับ บอกไปเปลี่ยนครับ 3
ไม่ต่อสายไฟ
โอ้ โหดโห
บ่ได้ต่อสายไฟมันครับพี่น้องครับ
เพื่อ 3 2 1ไป เอาไปต่อไปท่อ2ครับผู้ส่วนไหนนะครับแจ้งมาได้ท่อ2นั่น ท่อ2แจ้งมาได้ครับต่อไป เอา มันก็เอาเช็คเลยล็อกเลยนะครับ
อ๋อออกไปสองส่วนครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ดูก่อนเช็คก่อน ดูที่ปลายนั่นก่อน ขอทางนุ่งสารครับ มันแตกกับพี่เบาอยู่ดอกเบาหยังเบาต้นเบาโตที่ ถ้าเลข200นะบอกเลยว่าเบาดีเบาดี เลข200เด้ท่านพี่น้องเบิ้งฝ่าดำครับเนี่ยฝ่าดำไม่ได้กลางกลางปุ๋ยนะครับเคลื่อนตัวเข้าไปตรงกลางเลยนะครับตำแหน่งหางครับ ไม่ต้องใส่กล้องนะครับสำหรับไฟไข่นี่ บอกเลยไม่ต้องใส่กล้องนะครับ200ผ่านไป เดินขาวเป็นเส้นทางครับ หลุดหลอดลงมาต่ำลงมา ปึ๊บออกมาด้วย220 2 1ไป โอ้ อีพ่ออีแม่บังไฟ เฮ้อ งูจังสี่กูโยนงานในคนอื่น ปีหน้าที่โยนงานแล้วว่าจะมารับงานอยู่นี่เด้อ ก่อนจะไปหากินหมองไม่ดอก หมองไฟมันหน่อยแล้วครับหากินง่ายกว่า ถ้าสิมาหากินยากไปดิบ่เด้อบ้านเจ้าของกับบ้านเจ้าของเด้อ เบนโตอุ้ย บ่ต้องดินบ่ต้องดินแห้งบ่ต้องดินแห้ง ลงหางว่างหางเรียบร้อย แน่นอนของเพื่อนนะครับ อย่าลูกอย่า ของไปก่อนเบอร์หนึ่งอ่ะ โอ้ย แปะเลยนะ อันระวังระวัง แปะเสียครับ หางดี ผูกไว้กับป่านนะครับตำแหน่งนี้ พ่อกำนันบวกสายเสืองครับโอ้ปีศาจหางเลยครับตอนนี้ บังไฟอีหยังเขาเอาหางลงท่านี้เอาบังลงว่ะ อ่ะ ล่าง บังไฟนั่น จุด ล่างตัวสองนั่นไอไปเพิ่งล่าง ไอ้น้องมันหางเขียวๆนั่น
315ผ่านไปครับพี่น้องครับ315
เบิ่งกันมัน ประมาณ70 80เนี่ยนะ50ผ่านไป360ผ่านไป เอาเบิ่งไกลๆเขาเนี่ยนะ บ่เห็นแต่ผู้สนใจสั่นละ ลัดเอาเลยเลยเนาะ เฮ้ยหางเสียบ <laughs> เอ๊ะจึก เสียบต่ำๆนะครับ380บังไฟ20บัง
ครับพี่น้องครับท่อ3หมู่6ครับพี่น้องครับ
พร้อมเข้าที่ครับหมู่หก
ท่อ3ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณคุณพี่น้องชาวบังไฟครับ ที่ และกับพ่อค้าแม่ขายและก็ บริษัทอรันหุ้นครับที่ให้โอกาส มา เล่นมามวนมากินน้ำกันครับ3 2 1ไป ไป จำไว้เด้อบาท ซุ่มเสียนยัง แต่ซุ่มเสียนยังถ้ามาแถวนี้เนี่ยมึงจางระบาด แต่จะขึ้นพันนี่บ่ขึ้นแต่หมู่สามมาละ
เผาเฮียนเลย
การเดินทางยอดเยี่ยมครับ ระบบการลมหาง เบนโตออก ด้านขวา อย่าพูดทะลุนะ เปิบ เบื้องต้นครับบอกกับพี่กำลังว่าหางดี ไปกลุ่มคนสุดๆครับ คอยอยู่คอยเคลื่อนตัวคอยลดระดับครับอย่างน้อยถอยหลังมาเฮ้าสบายอกสบายใจครับ โอ้ยตาเปล่า แต่ร่างหางเขียวของไผ่นะครับเพราะว่าเขาสอนร่างครับพอเอาไปใส่ร่างคนอื่นนะครับ ต่อสายแล้วก็ยานะครับเพื่อเอาร่างมันกลับบ้านนะครับ ของไผ่นั่นเอาไปเลยนะครับ นั่นละ บางหางเขียวๆนั่น ซื้อหยังมาแจงน้ำ ต้องไปแต่งของไฟอีกหลายหม่องนะครับ ค่าจะได้165หมุนควงควงขึ้นนั่นละ300เนี่ยซ้ำซิมนะครับ ตอนนี้นะครับโยกย้ายเข้าไปที่เลข230ผ่านไป เทระบังเทระบัง เอาให้เสียจัง ให้อิ่ม คอยโยกคอยเคลื่อนตัวนะครับพี่น้องเบื้องนี่บังไฟนี่หางบังไฟครับ หางด้านซ้ายหัวด้านขวาครับ คอยโยกคอยเคลื่อนตัวคอยลดระดับเบาๆ เบื้องดำเป็นเส้นครับเบื้องดำเป็นเส้นทั้งเฉียงนะครับ ฮะ ศรีวิไลคนสร้างบ้านครับต่อสายรอครับต่อสายรอเลยเพราะว่าท่านเอาร่างของทางเจ็บเบาๆนะครับ ว่าน้องนุ่ง310คะแนนผ่านไป เฮ้ท่านก็ซื้อน้ำมาแน่ล่ะมันเป็นว่าเฮ้ซื่อๆ กำลังสีเคลื่อน วัดป่าด้วยนะ ตามลงมา340ครับ3 2 1ไป บอไป ด้านหลัง ของสุดจับเวลาครับ เคลื่อนโตด้วยฝาดำครับตอนนี้จะมีฝาขาวครับรองรับ พร้อมเข้าที่ครับ3 2 1ไป เบาลูกเบา ยืดออก ต่อสามเบิดแล้ว กูจะเอาไม้อีกเถอะ บอกก็ว่าเถอะเขาก็ไม่ได้กิน เขาก็ซื้อกินเอง